สวัสดีค่ะ <coughs> ใครก็ตามที่ได้รับฟังและติดตามพอดแคสต์ของเราเนี่ย โฉมงามกับทรามวัยเนี่ยนะคะ เฮ้ยเก็บความรู้อะไรดีๆมากมาย หลังๆเนี่ยเราจะไม่คุยเรื่องเก็บความรู้พวกนี้อีกละ เราจะไป more ทาง science มากขึ้นนะคะ ทีนี้เนี่ย ตอนนี้จะเป็นตอนที่เรียกว่า บ้านเศรษฐีที่ตัวจริงไม่อยากมีใครอยู่เลย นะคะ อย่างที่เห็นนะคะ จะเห็นว่า นางเอกญี่ปุ่นเนี่ยค่ายตอนไม่เกิน 18 ปีเนี่ยนะคะ เมื่อเข้ามหาลัยเนี่ย ก็ต้องหาค่ายยุโรปอเมริกาเล่นแล้วค่ะ เรียกว่าต้องแขวนเต้าละ นะคะ ที่เจ็บปวดก็คือเอารถไปขับเล่นก็แล้ว จนนึกว่า จะเหมือนกับแฟนเก่าที่ขับรถไปต่างจังหวัดแล้วจะได้มีเซ็กกันนะคะ ก็ยังไม่เห็นตัวจริงนะคะ บังเอิญ ชะลอยต้องตัดหน้าแจ้งเกิดนิดนึง พอได้น้องเนี่ยเชียงใหม่เนี่ยหน้าเหมือนตัวจริงแต่ว่า ไม่มียศตามข่าวนะคะ ตามความจริงก็ไม่มียศ แล้วก็เป็นเครือญาติกันเนี่ย แก้หน้าให้ ตามหน้าตาศัลยกรรมนะคะ ตามข่าว PR เนี่ย จากนั้นเนี่ยถึงเรียกว่าจับเศรษฐีได้ คว้ากระเป๋าสตางค์และเพื่อนผมทองของเพื่อนผมทองผู้หญิงเนี่ยค่ะที่เป็นแฟนของผู้ชายคนนี้ ของเศรษฐีเจ้าของบ้านตัวจริงและบัตร ATM เนี่ยมูลค่ากว่าล้านเหรียญต่อวันเนี่ยเพื่ออะไรคะเพราะว่าแฟนเขาเนี่ยตอนหลังเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อไง ก็เลยบอกโอ้เสร็จละไม่ใช่ชื่ออย่างที่เพื่อนเพื่อนมหาลัยรู้จักแล้วนะก็เลยจะรู้ว่า กลายเป็นฉันแล้วเนี่ยฉันได้ใช้แล้วเรียกว่าถือ โกคาร์ด the one card pass เลยนะคะ ดูแล้วผมทองแล้วเนี่ยต้องรีบคว้าเลย พอช้อปปิ้งเนี่ยเพื่อนผมทองคนนี้ช้อปปิ้งกันเนี่ย ตอนที่เขาเห็นเนี่ยนะคะก่อนที่เขาจะไปเรียนเมืองนอกเนี่ยไปเรียนอเมริกากันเนี่ยนะคะ กว่าหมื่นล้านกว่าเหรียญเนี่ยรายวันเนี่ยเรียกว่าช้อปปิ้งอะไรเด็กลึกเลยเด็กเอ็นเนี่ยมันจะไฮโซกันขนาดนี้นะคะ ชลอยก็อยากนัดแฟนผู้หญิงคนนี้ไปเจอที่บ้านที่เขาสองคนแต่งงานกันในกรุงเทพเนี่ยค่ะเพราะมีคนมีอาชีพส่งเด็กเอ็นไปเที่ยวต่างจังหวัดมีเยอะมากเลยนะคะเรียกว่าถูกใจกันเรียกว่าประกันชีวิตกันเลยคิดแล้วถูกใจกันก็คิดต่อทำไงดีเรียกว่า เป็นแก๊งกวนเที่ยวกันเลยบางผู้หญิงบางคนเนี่ยแทบไม่รู้สึกตัวเลยว่า เป็นพวกส่งเด็ก เพราะว่าผู้ชายในกวนอยู่ดีมันก็มีเพื่อนผู้ชายต่างมหาลัยนะคะ อีกอันนึงเนี่ยที่เรียกว่าให้เงินเดือนไอ้ผู้ชาย 2-3 คนในกลุ่มนี้เดือนละ 250,000 บาทต่อเดือน ตั้งแต่ยังเรียนไม่จบก็เราก็แปลกนะ ผู้ชายมันก็จะบอกว่ามันเป็นเจ้าของธุรกิจนู้นธุรกิจนี้ก็เรียกว่าหาเด็กมาส่งเสิร์ฟ เรียกว่าคอยหาป้อนละกันก็มีได้ตลอด คล้ายๆกันค่ะก็เหมือนว่า 250,000 เนี่ยไปเลยไปเรียนที่ไหนก็ได้ นะคะเพราะว่า เป็นมหาลัยไหนก็บอกมามีเจ๋งๆก็ส่งมาให้ คล้ายๆกันค่ะเหมือนคดีหยกเนี่ยไอ้นะเหมือนหยกเนี่ยยังไม่ถึงคดีนะคะเพราะเรายังไม่เห็นแท้จริงเราก็ไม่ดูแลหรอกนะคะเขาหยกเนี่ยเห็นกันละเป็นการทำ PR น่าจะเป็นคนแก่แล้วล่ะเราก็ ไม่น่าจะใช่เด็กรุ่นละ ซื้อบทรุ่นเด็กรุ่นต่อไปมีคนส่งเด็กส่งยากันสนั่นเลย นะคะหยกเนี่ยซื้อบทว่ามีรุ่นต่อไปดีเนี่ยเป็นเด็กดีนะคะเรียกว่าเหลืออย่างไงวัน เรียกเป็นเด็กดีอะค่ะนะคะมีคนส่งเด็กส่งยากันสร้างภาพสร้าง environment file ว่าเป็นคนมีโปรไฟล์สร้างโปรไฟล์ไว้เลยว่าเป็นคนมีเงินอยู่ในกลุ่มไฮโซนะคะเป็นคนมี high class มีตังค์เจ้าของธุรกิจเยอะแยะเลยแต่จริงๆเนี่ย ไปโลกคฤหาสน์เจ้าที่เยอรมนีทิ้งก็ไม่รู้กี่คฤหาสน์แล้วนะ แม้ทั้งในไทยเอเชียยุโรปเนี่ยนะคะเตรียมไปนอนยั่วกันเลยหนักๆก็ไม่มีอะไรทำค่ะ ก็ rolling ถ่ายทำหนังเอ็ก นะคะจัดครูแสดงหนังเอ็กกันไปเรื่อยนะคะ ก็เรียกว่าได้โปรเจกต์อะเพราะว่าแต่ในบ้านเนี่ยเหมือนอังกฤษเลยค่ะที่ว่าใช้ตังค์ได้ต้องมีโปรเจกต์ก็ถือแจ้งเกิดเป็นรุ่นต่อไปฮะ ยายไม่แต่งงานกันให้เห็นเลยนะคะบางคนก็แต่งกันให้เห็นเลยแต่งกันในปราสาท castle ทำ เป็นเรื่องเป็นราวค่ะทำเป็นธุรกิจเป็นเรื่องราวมากเลย จริงๆเป็นการขอแต่งตัวเป็นฝรั่งแจ้งเกิดปลอมแปลงเอกสารของคนออสโตรนีเชียนและสามารถตัวขาวได้ถ้าเมลานินต่ำก็คือไปหาสสารมาค่ะคือแต่งหน้าเข้มหน่อยนึง เพราะเชื้อได้จะมีลักษณะคล้ายพวกยูเรเชียนมากขึ้น ก็ดูลักษณะ <coughs> ความลึกของตา กรามรูปไข่ไหมหรืออะไรเงี้ยนะคะเขาก็จะรู้เรียกว่าจัดเรียงดัดฟันกันเลยบางคน นามสกุลแฟนเนี่ยนะคะเป็นนามสกุลไทย มีความหมายแบบไทยๆแต่ว่าจริงๆเจ้าของนามสกุลต้นตระกูลเป็นคนเชื้อชาติเยอรมนี นะคะ เลยไม่รู้เลยว่าเราสองคนเนี่ยนะคะแฟนเนี่ยเป็นแม่ลูกกันชรอยอีกซะว่า ลูกเราเนี่ยจะสูงใหญ่กว่าคนที่ตามหน้าตามตาแถวบ้านเขาด้วยนะคะแล้วสูงและหล่อมากตัวจริงเนี่ยหล่อมากเลยนะคะ จึงตามไปลาวีรู้ข้าวของอย่างกับโกงโจรเลยนะคะ เป็นข้ออ้างจริงๆนะหา funding ทำทุนแบบว่าเล่นหนังเอกกันเลยอ่ะทำทุนทำ PR ทำทุกอย่างเพื่อให้จัดการขอบริหารบริษัทในเครือตัดหน้าตัดตา ในบ้านเนี่ยต้องมีข้าวของเครื่องใช้อยู่แล้วแถมรถยนต์เนี่ยนะคะ บอกเด็กมันด้วยนะคะว่าพ่อไม่ใช่นะคะไม่ต้องตัดหน้าแจ้งเกิดเป็นต้นตระกูลมียศมาเทียบกับแม่เขามากจนเกินไปนะคะ ก็รู้ทั้งรู้ว่านะคะ มีลูกเป็นปลาหมึกเนี่ยนะคะ ก็ยังราวีอีกนะคะ คงเบื่อแฟนการไฟฟ้าแน่นอน รถก็ไม่ค่อยหรูหรานักนะคะ พัชชาก็ไม่ใช่ลูกหลานตัวจริง แต่ก็เป็นกลุ่มผ้าเช็ดหน้าแค่เองนะคะ ถึงต้องแต่ง พี่น้องให้ ตัวเองพุ่งยศศักดิ์ไปเรื่อย ทั้งฝั่งตัวเองอีก ทั้งฝั่งพี่น้องได้อีก มีแต่ลุงเนี่ยโมเมที่จะอยู่ด้วย ขี้ค้าน ตามหน้าตานะคะ เหมือนเอ็นเด็ก ซอยสี่เปียบเลย เหมือนกัน เหมือนแฟนเด็กเองซอยสี่เปียบเลยตระกูลเดียวกันซะด้วย คิดว่าเอาลูกเบิ้ลแม่ตัวเอง ชรอย ไอ้หมอนู่นสมัยนี้ ได้รู้ข่าวว่ารีบใช้ดีคนมียศเลย ใช้บล็อกหน้าตาฉีกก็ฮอร์โมนให้สูงเท่าลูกสาวเขามี keyword อีลอน มัสก์คือตอบรับตัวเองนะคะ หลังๆตามราวีถึง ต่างประเทศด้วยนะคะ จริงๆไม่มีความสัมพันธ์กับผู้ชาย พวกคนพวกนี้ไม่เคยมีความสัมพันธ์กับผู้ชายเยอรมันจริงๆแท้ๆคนไหนเลยนะคะ มีแต่คน Native American พวกคนยิวเนี่ย ที่ตามหน้าตามตาแต่งหน้าแต่งตาเป็นฝรั่งเนี่ย หรือฝรั่งโชว์หนอนเนี่ยนะคะ แม้แต่ตัวเองยัง modify เป็นผมทองกันด้วยเหมือนกันนะคะ ในบางครั้งนะคะ ก็คือนัดอาบน้ำเหมือนกับ ร้านอาหารสมัยก่อนนะคะ ที่เฮี้ยนมากๆนะคะ นัดเรียกว่านัดอาบน้ำกับตัวพ่อเลยก็ยังไม่มาไม่มีใครมานะคะไปให้เด็กเชียงใหม่เนี่ยตามหน้าตามตามาตามฆ่าลูกสาวเขาทิ้ง เพราะว่าคิดว่าอ๋อยังมีลูกอยู่กับ <coughs> ราชินีองค์นี้ก็ผิดกฎหมายมากเลยค่ะคนมันเฮี้ยนมาก ซึ่งผิดกฎหมายหรือว่าเป็นทำ Royal Mother เนี่ยเป็นเรื่องเป็น Lesser Majesty โดยเฉพาะเนี่ย เป็นลูกสาวกษัตริย์ด้วยตัวตนเองเนี่ยก็ผิดกฎหมาย เพราะว่าถือว่าเป็นการฆ่าองค์รัชทายาทคือถือว่ามีลูกไปแล้ว ถ้ามีปัญหาก็น่าจะตามรุ่นต่อไปอะไรไม่ควรทำอย่างนี้นะคะ บังเอิญลูกชายเนี่ยมีตัวตน คนตนตามหน้าตาเลยทำ บังเอิญ เขาไม่น่าคนตาหน้าตาไม่ใช่คนตาชั้นเดียวน่าจะเป็นไอ้น่าไม่ใช่คนตาสองชั้นแน่นอน ต้องเป็นคนชั้นเดียวแน่นอน นะคะ ไม่ใช่ฝรั่งแท้ๆรู้ไหมคะ ให้ทายว่าห้างไหนที่มีเยอะที่สุดในไทย นะคะ ถ้าอยากรู้ไหมธนาคารไหนเด็กอาบน้ำชอบรับเงินเดือนกันมากที่สุด เราก็ไม่ทราบนะคะ ลองโหวตกันดูนะคะ หลังพอดแคสต์นี้ค่ะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วก็กด notification bell ด้วยค่ะสำหรับตอนต่อไป บ๊ายบาย